ครับผมซีช่อง ซี แอน จะมาวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ marsเวล นั่นเองนะใน อี พี ที่สามนะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับสาวสวยที่หลายๆคนชื่นชอบนั่นก็คือตัวละครอย่าง Scarlet Witch นะครับหรือ Wanda Maximoff นั่นเองนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงประวัตินะครับรวมถึงพลังนะครับ เกี่ยวกับเธอนะครับพลังแล้วก็ความสามารถเกี่ยวกับเธอว่าเธอทำอะไรได้นะฮะแล้วก็ประวัติของเธอจะน่าสนใจขนาดไหนก็ไปรับชมกันเลยครับผม Wanda Maximoff นะครับและเปโตรแม็กซิมอฟนะครับเป็นลูกของแมกนิโตนะครับแล้วก็แมกดาเลนเชอร์นะครับแมกนิโตและแมกดานะครับได้หนีมาจากค่ายกักกันได้สำเร็จนะครับจากนั้นก็ได้แต่งงานกันใช้ชีวิตร่วมกันนะครับแมกดาได้ตั้งครรภ์และได้เกิดและได้ให้กำเนิดฝาแฝดนะครับเด็กที่ออกมานะครับมีทั้งชายและก็หญิงนั่นเองนะครับผมสถานที่เกิดของเด็กทั้งสองอยู่ที่วันดากอร์นะครับซึ่งช่วงนั้นนะครับช่วงที่วันดากอร์วันดากอร์นะครับ ช่วงนี้คือมีการต่อสู้ระหว่างเทพปีศาจนะครับคริสตัลนะครับกับ Knight of Wundagore นะครับโดยมี Sorcerer นะครับแมกนัสและ High Evolutionary นะครับผมคอยช่วยเหลือนะครับอยู่นั่นเองนะครับซึ่งชัยชนะเป็นของ Knight of Wundagore นั่นเองนะครับผมเด็กทั้งสองคนตกเป็นความดูแลของ เดียโกนะครับผมและมายาแม็กซิมอฟมายาแม็กซิมอฟนะหรือมายาแม็กซิมอฟแล้วแต่คนเรียกนะครับผมซึ่งเด็กทั้งสองนะครับได้เผลอนะครับผมแสดงพลังของ mutant นะครับในตัวเองออกมาในขณะที่อยู่กับครอบครัวนะครับ ในขณะในขณะที่อยู่กับครอบครัวแม็กซิมอฟนั่นเองนะครับคนในหมู่บ้านต่างหวาดเกรงนะครับและกล่าวหาว่าเด็กสองคนนี้เป็นเด็กปีศาจนะครับผมจึงได้บุกทำลายบ้านครอบครัวของแม็กซิมอฟ ทำให้มายาตายในกองเพลิงนะครับและเดียโก้ถูกชาวบ้านจับไป ส่วนวันด้านะครับกับเปโตรนะครับผมหลบหนีออกมาได้นะครับกับความกับความคิดที่ที่ว่าครอบครัวของตัวเองเสียชีวิตหมดแล้วนะครับจนได้ไปเจอกับแมกนิโต โดยที่ทั้งสองคนไม่รู้ว่าเป็นพ่อแท้ๆนะครับหลังจากนั้นนะครับแมกนิโต และ หลังจากนั้นแมกนิโตก็พาวันด้านะครับแล้วก็ เบโตแม็กซิมอฟนะครับเข้ากลุ่ม Brotherhood of Evil Mutant นั่นเองนะครับของตนนะครับ ได้มีการป ปฏิบัติภารกิจอย่างอย่างเช่นเข้าต่อสู้กับพวก X-Men นะครับซึ่งตอนท้ายวันด้ารู้สึกเสียใจและอยากออกจากกลุ่มนะจนจนในที่สุดนะครับ แมกนิโตถูกสเตรนเจอร์จับตัวไปวันด้าและเปียโตจึงได้ออกจากกลุ่ม Brotherhood of Evil Mutant นะครับทั้งสองตั้งใจจะแก้ตัวจากความผิดพลาดในอดีตนะจึงเข้าจึงเข้ากลุ่ม Avenger นะภายใต้การนำของกัปตันอเมริกาในช่วงนี้นี่เองวันด้าได้ทำภารกิจมากมายและได้เจอกับแมกนิโตอีกครั้งนะครับพวกเขาได้เจอเพื่อนต่างๆได้พบกับฮอคอายซึ่งได้มาเป็นเพื่อนสนิทของเธอและที่สำคัญวันด้าวันด้าได้เริ่มพบกับวิชั่นนะครับซึ่งทั้งเปียโตและฮอคอายคัดค้านในระหว่างช่วงที่อยู่ Avenger นะครับผม ตัววันด้าได้มีโอกาสเรียนรู้ในการฝึกควบคุมพลัง mutant ของตนเองนะครับจากอากาตาฮาร์กเนสนะครับผมจึงทำให้วันด้านะครับมีความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับต่อมาวันด้าและวิชั่นก็ได้แต่งงานกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดเป็นแผนการของอิมมอร์ทัสนั่นเองนะครับหรืออิมมอร์ทุสก็ได้แล้วแต่คนเรียกนะครับผม อ่าซึ่งแผนการเนี่ยเพื่อที่จะให้วันด้าจะได้ไม่มีทายาทนั่นเองนะครับเนื่องเนื่องจาก เกรงกรีเกรงเกลียวนะครับใน พลังที่เกิดขึ้นในตัวทายาทนะครับก็คือสมมติว่าถ้าวันด้ามีทายาทนะฮะกับคนปกติเนี่ยมีลูกนะครับ เพราะลูกของ ลูกของวันด้าอาจจะเป็นคนที่แบบมีพลังจิตสูงกว่าวันด้าอาจจะทำมาทำร้ายพวก อิมมอร์ทัลนะครับทำให้อิมมอร์ทัลให้แต่งงานวิชั่นซึ่งเป็นคล้ายๆคล้ายๆกับสิ่งประดิษฐ์คล้ายๆกับหุ่นยนต์นะครับโปรแกรมนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็แต่ว่าในที่สุดนะวันด้าก็ได้ดึงพลังเวทลึกลับนะครับที่ได้มาจากการต่อสู้กับซาเลมเซเว่นนะครับผมเข้ามาช่วยในการให้ให้กำเนิดทารกของตนนะครับ ซึ่งกำเนิดซึ่งได้กำเนิดโทมัสและวิลเลียมออกมานั่นเองนะครับผม แต่แล้วความสุขของวันด้าก็อยู่ได้ไม่นานนักนะต่อมาวันด้าได้รู้ว่าแมกนิโตเป็นพ่อที่แท้จริงของตนนะครับจากการที่แมกนิโตไปสืบหาเรื่องราว นะของภรรยาของตนนะจนรู้เรื่องและตามมาเจอวันด้าซึ่งวันด้าโกรธมากๆนะครับเนื่องจากอดีตที่อยู่กับ Brotherhood of Evil Metal กลายเป็นสิ่งหลอกหลอนจิตใจของเธอนั่นเองนะครับเรื่องราวเริ่มแย่ลงนะครับ เมื่อตอนที่วันด้าย้ายมาอยู่กับ West Coast Avenger นะครับพร้อมกับสามีวิชั่น ซึ่งวิชั่นซึ่งต่อมานะวิชั่นโดนจับล้างสมองทำให้วิชั่นกลายเป็นหุ่นที่ไร้ความรู้สึกนะครับ ทำให้วันด้าเสียใจอย่างมากและพยายามหาทางทำให้วิชั่นกลายเป็นเหมือนเดิมและในที่สุดความโศกเศร้าก็ยังก็มาเยือนนะครับวันด้าเมื่อ ลูกทั้งสองของตนได้หายไปนะครับผมวันด้าได้รับรู้ความจริงจากอากาตาฮาร์กเนสว่าแท้จริงแล้วลูกของเธอคือเศษเสี้ยววิญญาณของเมฟิสโตและถูกพากพาตัวกลับไป นะครับโดยเมซิโดยเมฟิสโตนั่นเองนะครับเหล่าเวนเจอร์พยายามเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับวันด้าเริ่มตกอยู่ในภาวะที่ควบคุมตัวเองไม่ได้และข้าง อากาตา แฮท อากาตาดักเนสนะครับไอฮาร์กเนสนะครับโหชื่ออ่านยากมากอากาตาฮาร์กเนสนะครับผมจึงตัดสินใจลบความทรงจำทั้งหมดของวันด้าที่เกี่ยวกับกับลูกของเธอนะครับเพื่อลบความเจ็บปวดและความเสียใจของวันด้านั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ให้วันด้าคลั่งไปมากกว่านี้นั่นเองแล้วก็วันด้านะครับได้เรียนรู้ว่า ได้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นจุดรวมในการเชื่อมต่อพลังเวทของโลกอากาตาฮาร์เนตนะฮะและได้เรียนรู้ในการใช้พลังเวทเพิ่มเติมโดยเฉพาะ Chaos Magic นั่นเองซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงและเป็นแหล่งพลังที่มีผลต่อพลัง mutant ของตนซึ่งส่งผลให้โดยตรงนะครับและการควบคุมตนเองนะครับซึ่งรวมถึงควบคุมพลัง mutant ของตนได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงพลังความสามารถของวันด้านะครับหนึ่งครับ Chaos Magic Reality Warping นะครับวันด้านะครับมีพลังเกี่ยวกับการ กฎของความเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันด้ามีพลังในการใช้พลังจิตควบคุมความเป็นจริงเปลี่ยนความเป็นจริงได้นะหรือใช้สะกดจิตได้นั่นเองนะครับนะครับแล้ววันด้าก็ยังมี พลังที่เกี่ยวกับเวทมนต์ในการสาปนะครับเวลาที่วันด้าใช้พลังนี้นะจะมีแสงสีแดงรูปหกเหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเกิดขึ้นในบริเวณมือของเธอนะครับสามารถสาปให้คนนั้นตกในความ ในความคิดของเธอหรืออยู่ในภวังค์ของเธอได้นะครับนี่แล้วก็มีพลังในการ นะครับใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆได้โดย ได้ตามตามใจคิดเลยนะครับโดยใช้พลังเวทแล้วก็พลังจิตรวมกันนั่นเองแล้วก็พลังอีกอย่างหนึ่งคือพลังในการทำให้ตนเองบินได้นะด้วยพลังจิตนั่นเองนะครับนี่คือพลังคร่าวๆนะครับแล้วก็ประวัติคร่าวๆของวันด้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเธอใครที่ชอบ Scarlet Witch นะครับหรือวันด้า หรือวันด้าแม็กซิมอมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยสำหรับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ